แมงกะพรุนลายเสือปะทะแมงกะพรุนหัวกระสุนใครจะกรอบอร่อยกว่ากัน
น้ำเดือดๆนะลวก15วิเอามาน็อกน้ำเย็น 15วินะ หน้าตาน่าเกลียดจัง
ขอชิมแมงกะพรุนลายเสือก่อนนะ จืดๆกรอบๆเหมือนกินลอดช่องไม่ใส่น้ำเชื่อมอะแมงกะพรุนหัวกระสุน อันนี้จืดๆกร่อยๆเหมือนกินขนมไทยไม่ใส่น้ำเชื่อมอ่ะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเป็นแบรนด์ที่ผมแบบไว้วางใจมากรสชาติแซ่บซื้อมาจากโลตัสเขียวข้นคักลายเสือก่อนนะ พี่ดูดิ กบหมดเลยซีฟู้ดรสชาติไม่มีมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ลายเสือมันจะมีความหอมอะไรบางอย่างหัวกระสุนกับซีฟู้ด อันนี้มันเต็มปากเต็มคำกว่านะแต่รอบนี้ซีฟู้ดผมให้ลายเสือชนะมันมีกลิ่นหอมแปลกๆคือรสชาติแม่งจืดเหมือนกันแหละแต่มันมีกลิ่นหอมอะไรบางอย่างพาส้มตำเฮ้ยชิมตอนเดิมๆกันนะ ข้าวเหนียวไหมลายเสือ ลายเสือกับปลาร้าพี่ โอ้ยเผ็ดชิบหายคือลายเสือมันกรึบอะตรงขอบๆที่มันเป็นลายจุดๆอะอีตรงจุดๆดำๆเนี่ยกรอบ หัวกระสุนเอ้ย กูเปล่าอีกแล้ว เครียดว่ะอันนี้มันเต็มคำอะแล้วมันฉ่ำมันดูดน้ำปลาร้าเข้าไปโจกโจกรอบนี้ลายเสือชนะว่ะมันกินมันกว่าคือเส้นมันเป็นแบนแล้วมันกัดแล้วมันแบบมีจังหวะให้กึดกึดกึด